เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ไอความรู้สึกที่มันซับซ้อนอย่างความสุข หรือความภักดีต่อแบรนด์เนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาเอาไม้บรรทัดที่ไหนมาวัดกัน และเขาเปลี่ยนสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้พวกนี้ ให้กลายเป็นตัวเลขที่เอาไปวิเคราะห์ต่อได้ยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาไขกุญแจสู่ปริศนานี้กัน ด้วยเครื่องมือทางสถิติที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ชื่อว่า Structural Equation Modeling หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า SEM ครับ
ใช่เลยครับ คำถามคือ แล้วนักวิจัยจะวัดค่าความสุขออกมาเป็นตัวเลขเป๊ะๆได้ยังไง มันไม่ใช่การชั่งน้ำหนัก หรือวัดส่วนสูงที่เราทำกันง่าย ๆ ซึ่งความท้าทายนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการวิจัยในสายสังคมศาสตร์เลย แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เจ้า SEM เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้เลยล่ะครับ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยกับจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือความท้าทายพื้นฐานที่นักวิจัยสายสังคมศาสตร์ต้องเจออยู่ตลอดเวลา
คือในโลกของการวัดผลเนี่ยนะครับ มันมีของอยู่ 2 แบบที่ต่างกันสุดขั้วเลย แบบแรกคือข้อเท็จจริงที่จับต้องได้อย่างส่วนสูง หรือน้ำหนัก แต่อีกแบบคือความเห็นที่เป็นนามธรรมมากๆ อย่างความพึงพอใจ ซึ่งในทางสังคมศาสตร์ เราส่วนใหญ่จะเจอกับอย่างหลังนี่แหละครับ ที่มันไม่มีทางวัดได้สมบูรณ์แบบ100%แล้วก็มีความคลาดเคลื่อนปะปนอยู่ด้วยเสมอ
สมการนี้อาจจะดูง่ายๆนะครับ แต่เชื่อเถอะว่ามันทรงพลังมากๆ x เท่ากับ t บวก e มันบอกเราว่าทุกครั้งที่เราวัดอะไรบางอย่าง หรือก็คือค่า x เนี่ย ค่าที่เราได้มามันไม่ใช่ค่าที่แท้จริงหรือ t เป๊ะๆ แต่มันมีสิ่งที่เรียกว่าความคลาดเคลื่อนหรือเจ้าตัว e นี่แหละครับ ปนเข้ามาด้วยเสมอ ภารกิจสำคัญของนักวิจัยก็คือการพยายามจัดการเจ้าตัว e นี้ ให้มันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง
พอเรารู้แล้วว่าปัญหามันคือเรื่องความคลาดเคลื่อนในการวัด ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทำความรู้จักกับพระเอกของเรา ที่ถูกสร้างมาเพื่อจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะ นั่นก็คือโมเดลสมการโครงสร้าง หรือ SEM นั่นเองครับ
ส่วนประกอบแรกของ SEM ก็คือ Factor Analysis Model หรือ FAM ครับ ให้ลองนึกภาพง่ายๆว่า FAM เนี่ยมันคือการสร้างพิมพ์เขียวของสิ่งที่เราอยากจะวัด มันช่วยให้เรากำหนดได้ว่า อ๋อ ถ้าจะวัดความสุขนะ เราต้องไปดูที่อะไรบ้าง เช่น ความถี่ในการยิ้ม หรือระดับความพอใจในชีวิต
พอเรามีพิมพ์เขียวที่ชัดเจนจาก FAM แล้วใช่ไหมครับ ส่วนประกอบที่ 2 ที่เรียกว่า Path Analysis Model หรือ PAM ก็จะเข้ามาทำหน้าที่เหมือนเป็นนักสืบเลยครับ คอยลากเส้นเชื่อมโยงจุดต่างๆ ในพิมพ์เขียว เพื่อดูว่าอะไรเป็นสาเหตุของอะไรกันแน่
และนี่แหละครับคือช่วงเวลาที่ต้องร้องอ๋อเลย SEM มันก็คือการเอาสุดยอดเครื่องมือ 2 อย่างนี้มารวมร่างกันทำให้เราสามารถทั้งวัดสิ่งที่มองไม่เห็นได้อย่างแม่นยำด้วยพิมพ์เขียวจาก FAM และในขณะเดียวกันก็ทดสอบความสัมพันธ์เชิงเหตุผลระหว่างสิ่งเหล่านั้น ด้วยการสืบสวนของ PAM ทั้งหมดนี้ทำได้ในครั้งเดียวเลย
เอาละครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันในส่วนแรกก่อนเลยว่า เราจะเปลี่ยนสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ให้กลายเป็นสิ่งที่วัดค่าได้จริง ๆ เนี่ยเขาทำกันยังไง ศัพท์เทคนิคนิดนึงนะครับ สิ่งที่เราพยายามจะวัดในทางสังคมศาสตร์เนี่ยเราเรียกว่าตัวแปรแฝงครับ มันคือคอนเซปต์ที่วัดกันตรงๆไม่ได้เลย เหมือนเราพยายามจะกำมือเพื่อจับอากาศนั่นแหละครับ เรามองไม่เห็นมันนะ แต่เรารู้ว่ามันมีอยู่จริง และเราก็สัมผัสมันได้ผ่านสิ่งอื่น อย่างลมที่พัดมาโดนตัวเราเบาๆนั่นแหละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองดูตัวอย่างที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย นั่นก็คือ ขวัญและกำลังใจในการทำงาน เราจะเอาไม้บรรทัดที่ไหนมาวัดค่านี้ได้ล่ะครับ ถูกไหมครับ แล้วเราจะวัดมันได้ยังไงล่ะคำตอบก็คือเราต้องมองหาสิ่งที่มันสะท้อนออกมา เหมือนกับที่เราเห็นเงาของวัตถุนั่นแหละครับ เราอาจจะวัดขวัญและกำลังใจโดยตรงไม่ได้ แต่เราสามารถถามคำถามเกี่ยวกับนโยบายของบริษัท ความสัมพันธ์กับหัวหน้า หรือความรู้สึกมั่นคงในงาน สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เป็นตัวสะท้อนหรือเป็นเงาของตัวแปรแฝงที่เรามองไม่เห็น โอเค พอเราวัดสิ่งที่มองไม่เห็นได้แล้ว ทีนี้เราก็มาถึงส่วนที่ 2 ของ SEM ซึ่งเป็นส่วนที่ผมว่าน่าตื่นเต้นมากเลยนะ นั่นคือการสร้างแผนที่ความสัมพันธ์ เพื่อดูว่าอะไรเป็นสาเหตุของอะไรกันแน่ หน่วยที่เล็กที่สุดหรือว่าตัวต่อเลโก้ชิ้นแรกของแผนที่นี้ก็คือลูกศรนี่แหละครับ มันแสดงความสัมพันธ์ง่ายๆเลยว่า x เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด y โดยตัวแปรที่อยู่ตรงหางลูกศรคือสาเหตุ และตัวแปรที่อยู่ตรงหัวลูกศรก็คือผลลัพธ์นั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การจะบอกว่าสิ่งหนึ่งเป็นสาเหตุของอีกสิ่งหนึ่งได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ มันต้องผ่านด่านหรือเงื่อนไขที่เข้มงวด 4 ข้อนี้ให้ได้ก่อน คือ x ต้องเกิดก่อน 2 อย่างนี้ต้องเกี่ยวข้องกัน พอมี x ก็ต้องมี y และพอไม่มี x ก็ต้องไม่มี y ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความรัดกุมที่อยู่เบื้องหลังโมเดลพวกนี้ครับ ในโลกของ SEM เนี่ยนะครับ มันมีถนนหลักๆ อยู่ 2 สายให้นักวิจัยเลือกเดิน ซึ่งการจะเลือกเดินไปทางไหนก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของนักวิจัยเป็นสำคัญเลยครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ CBSEM เนี่ยจะเหมือนกับผู้พิพากษาครับ มีหน้าที่ตัดสินว่าทฤษฎีที่มีอยู่แล้ว มันสอดคล้องกับข้อมูลจริงไหม ส่วน PLSEM จะคนละ feel เลย เหมือนกับเป็นนักสำรวจที่ออกเดินทางเพื่อค้นหาเส้นทางใหม่ๆ หรือสร้างแผนที่ขึ้นมาเอง โดยจะเน้นไปที่การทำนายผลลัพธ์ให้แม่นยำที่สุด คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราควรจะเลือกเดินถนนสายไหนดีล่ะ การตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่กับคำถามวิจัย และลักษณะของข้อมูลที่เรามีอยู่นั่นเองครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงหัวใจที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วครับ เป็นกฎเหล็กแค่ข้อเดียวเลยที่นักวิจัย SEM ทุกคนต้องจำให้ขึ้นใจ กฎทองคำข้อนั้นก็คือ การวัดต้องมาก่อนเสมอครับ เพราะไม่ว่าโมเดลความสัมพันธ์ของเราจะซับซ้อน จะดูดีแค่ไหนก็ตาม มันจะไม่มีความหมายอะไรเลย มันก็เหมือนกับการสร้างตึกระฟ้าบนฐานที่ทำจากทรายนั่นแหละครับ ต่อให้ข้างบนจะสวยแค่ไหน สุดท้ายมันก็ต้องพังลงมาอยู่ดี ถ้าหากตัวแปรที่เราใช้วัดนั้น มันไม่มีคุณภาพตั้งแต่แรก
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งเรามีเครื่องมือที่สามารถทำความเข้าใจ และสร้างแผนที่ของสาเหตุที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำของมนุษย์ได้อย่างแม่นยำแล้วจริงๆเนี่ย อะไรคือสิ่งที่เราจะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงมันเป็นอันดับแรก